สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เกอร์ก็จะมาอัปเดตข่าวสารประจำวันที่ สิบแปด มีนาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ ซึ่งแน่นอนครับวันนี้เราขอโยกข่าวสารไปทางฝากฝั่งของเวียดนามกันครับเพื่อนๆมาต้องบอกเลยว่าตอนนี้ครับออมสินฟีเวอร์ครับวันนี้เกอร์มีคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามนะครับคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับออมสินครับที่ล่าสุดนะครับผลงานต้องบอกเลยว่าสุดปังมากๆนะครับพาทางด้านของดึกซานะครับเอาชนะไทยบินไปได้ สามต่อหนึ่ง เซตนะครับแล้วก็แฟนๆเวียดนามนะครับยกย่องเลยนะว่าออมสินผลงานดีจริงๆทำได้ดีจริงๆนะครับถึงกับมีบอกเลยครับว่าอยากให้มีผู้เล่นเวียดนามนะครับมีพลังในการโจมตีเนี่ยเหมือนกับออมสินนะครับเพราะว่าตอนนี้พวกเขามองว่ามีแค่ทานทีทานทุยคนเดียวเท่านั้นที่โจมตีได้รุนแรงแล้วก็มีทักษะวิธีการเล่นที่ดีประมาณนี้นะครับอ่ะและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนะวันนี้ก็จัดหนักจัดเต็มให้นะครับอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในประเทศญี่ปุ่นนะครับเกาหลีใต้และเวียดนามนะครับก็มีนักกีฬาไทยไปเล่นกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับญี่ปุ่นตอนนี้ก็เป็นรายการ V ครับอยู่ส่วนทางด้านของเกาหลีนะครับตอนนี้ก็เสร็จสิ้นในรอบแรกไปแล้วนะครับก็เหลือรอบรองชนะเลิศกับรอบชิงชนะเลิศนักกีฬาไทยที่ได้เข้ารอบไปนะครับนั่นคือน้องสองวิภวีไปยืนรอในรอบชิงชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับล่าสุดก็มอบถ้วยไปเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับแชมป์ในรอบเก็บคะแนนแชมป์ในรอบแรกก็เป็นฮุนไดได้ไปนะครับทีนี้ครับวันนี้เราโยกมาพูดคุยในเรื่องของวอลเลย์บอลเวียดนามกันบ้างนะครับที่มีการแข่งขันไปเมื่อวานนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าคู่ไฮไลท์ครับเพื่อนๆเป็นคู่ของดึกซางนะครับซึ่งออมสินนะครับได้ลงเล่นในเกมนี้ด้วยนะครับเจอกับทางด้านของไทยบินแล้วก็เป็นดึกซางของออมสินครับสามารถเอาชนะไปได้ สามต่อหนึ่ง เซตนะครับและผลงานของออมสินเนี่ยต้องบอกเลยว่ายอดเยี่ยมมากๆครับแฟนๆของทางฝั่งเวียดนามเนี่ยเขาแฮปปี้มากๆนะครับกับผลงานของออมสินในตอนนี้นะครับและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรคอมเมนต์ต่างๆจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเดี๋ยวก็จัดหนักจัดเต็มให้นะครับเราไปเริ่มที่คอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่าดึกซางเนี่ยมีออมสินแล้วก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่า love love ศศิภาพรเป็นคนที่เล่นได้ดีมากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าศศิทำผลงานได้ดีจริงๆคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าศศิภาพรเนี่ยเล่นดีจังอยากให้เวียดนามเนี่ยมีผู้เล่นแบบศศิภาพรจังท่านตอนนี้คิดว่ามีแค่ทานทุยคนเดียวที่สามารถเล่นได้หนักหน่วงแบบศศิภาพรอันนี้เป็นมุมมองของแฟนๆเวียดนามเขานะเพื่อนนะซึ่งโอ๊คก็รู้สึกว่าจริงๆก็ใช่นะเพราะว่านักกีฬาเวียดนามคนอื่นๆอ่านเนี่ยจะไม่โจมตีหนักเท่าทางด้านของทานที่ทานทุยแล้วก็ออมสินนะครับแต่ว่าก็มีจุดเด่นในเรื่องอื่นก็ว่ากันไปนะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทุกคนทำได้ดีมากๆสำหรับดึกซางและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าไทยบินเนี่ยมีโอกาสที่จะชนะแต่ทำไม่ได้สุดท้ายก็พ่ายแพ้ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าศศิภาพรเนี่ยทำได้ดีจริงๆพิสูจน์แล้วว่าเขาเล่นลีกเวียดนามแล้วเขาเหนือกว่าและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆการมาของศศิภาพรเนี่ยทำให้ลีกของเรามันน่าสนุกมากขึ้นและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าไทยบินเนี่ยขาดความมั่นใจยิ่งเล่นยิ่งไม่มีความมั่นใจทำให้พ่ายแพ้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันคิดว่าผู้เล่นเวียดนามเนี่ยจะต้องศึกษาวิธีการเล่นของผู้เล่นไทยให้เยอะมากๆเลยพวกเขาดูเหนือกว่าเราและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับการเล่นในครั้งนี้ของศศิภาพรและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่านักกีฬาของประเทศไทยเนี่ยทำผลงานกันได้ดีมากๆเลยฉันคิดว่าพวกเขาเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆเลยนะ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าไทยบินในการเจอกับดึกซางในวันนี้ค่อนข้างจะยากลำบากจับศศิภาพรไม่อยู่และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันยังคงดีไม่พอสำหรับทางด้านของไทยบินและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าไทยบินเนี่ยสู้กับทางด้านของดึกซางได้ยากลำบากมากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าศศิภาพรน่ากลัวจริงๆในวิธีการเล่นเขาทำได้ดีมากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าชนะไป สามหนึ่ง ช่างน่ากลัวจริงๆดึกซางและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าศศิภาพรเนี่ยเป็นคนที่ตีหนักมากๆเป็นอะไรที่ยากลำบากมากๆในการตั้งรับและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามที่มีต่อออมสินนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าทางด้านออมสินเนี่ยทำผลงานได้ดีจริงๆนะครับโอ้โหตีเป็นลงตีเนี่ยเรียกว่านักกีฬาเวียดนามเนี่ยครับรับทีกระเด็นเลยนะเพื่อนๆคือออมสินได้ลูกหนักจริงๆครับโอ้บอกว่าออมสินฝีมือดีขึ้นมากๆนะครับลูกเล่นแพรวพราวขึ้นมากๆนะครับใจอกเชื่อว่าการไปอยู่กับแม่ออนนะครับในโคราชเนี่ยโอกว่าน่าจะได้เทคนิคได้ skill เพิ่มเติมมาเยอะพอสมควรเลยครับเราจะเห็นได้ว่าออมสินนิ่งขึ้นเราจะเห็นได้ว่าวิธีการโจมตีเทคนิคการโจมตีเนี่ยแพรวพราวมากขึ้นนะครับแล้วก็โอ๊กมองว่าแหมเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับสำหรับออมสินโอ๊กไม่แน่ใจเหมือนกันว่าออมสินเนี่ยจะส่งรายชื่อตัวเองไป try out ในเกาหลีหรือเปล่านะครับแต่โอ๊กมองว่าถ้าออมสินส่งรายชื่อไปแล้วมีโอกาสได้ไปเล่นในเกาหลีเนี่ยโอ๊กบอกได้เลยว่ามีโอกาสที่จะทำผลงานได้ดีอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าด้วยตัวออมสินเองเนี่ยเป็นคนที่อย่างแรกเลยนะตีหนักอยู่แล้วเพื่อนๆอย่างที่สองครับเกมรับเล่นดีอยู่แล้วเราจะเห็นได้ว่าในทัวร์นาเมนต์หลายๆทัวร์นาเมนต์นะครับโค้ชด่วนนะครับจะมีการเอาออมสินไปช่วยในการเล่นเกมรับซึ่งแน่นอนครับหลายๆครั้งออมสินทำได้ดีเพราะฉะนั้นโอ๊กมองว่าการไปเล่นในลีกเกาหลีเนี่ยเกมรับดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับส่วนเกมรุกเนี่ยโอ๊กมองว่าค่อยๆปรับไปเรื่อยๆก็ยังโอเคอยู่แต่ถ้าเกมรับไปได้เนี่ยโอ๊กมองว่าจะเล่นในลีกเกาหลีได้สบายๆเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูกันว่า ออมสินจะส่งชื่อไป tryout หรือไม่นะครับแล้ว tryout แล้วจะมีใครเลือกหรือเปล่าอันเนี้ยเดี๋ยวเราต้องว่ากันอีกทีแต่โอ๊คเชื่อว่าออมสินเล่นได้อยู่แล้วครับในลีกของเกาหลีสบายๆแน่นอนนะครับทีนี้ครับเราไปดูข่าวข่าวในเรื่องของวอลเลย์บอลญี่ปุ่นกันบ้างครับเดี๋ยวอัปเดตสกอร์นะครับผลการแข่งขัน V ครับเมื่อวานให้เพื่อนได้รับชมรับฟังกันสักหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่านักกีฬาไทยเนี่ยทำกันไปได้คนละกี่คะแนนนะครับเราไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยครับทางด้านของไซตามะครับแพ้ให้กับทางด้านของคุโรเบะไปสามต่อหนึ่งเซตนะครับโดยหนูบีมนะครับทำไปสิบเก้าแต้มนะแล้วก็โทเรครับสามารถเอาชนะอารันมาเล่ไปได้สามต่อศูนย์เซตนะครับโดยน้องไก่นะครับวันนี้ทำไปสิบแต้มนะครับอีกคู่หนึ่งครับเป็น เจ ที บาเวลัสครับแพ้ให้กับโอกายาม่าซีเกาไปสามต่อหนึ่งเซตเลยนะครับเพื่อนๆและ เอ็น อี ซี Red Rocket ครับแหมน่าเสียดายมากๆนะครับพ่ายแพ้กับ พี เอฟ ยู Blue Cat ไปสามต่อสองเซตนะครับโดยคู่นี้นะเพียวทำคะแนนไปได้สิบเจ็ดคะแนนนะครับซึ่งพูดกันตรงๆแล้ว เอ็น อี ซี โอกาสเข้ารอบเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีน้อยมากๆเพื่อนๆแต่โอเคเพราะว่าการได้สองแชมป์เนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมสำหรับ เอ็น อี ซี แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเกมที่ เอ็น อี ซี เจอกับ พี เอฟ ยู นะครับเกมเมื่อวานเนี่ยใครเห็นแอดบรรยายอยู่จะรู้สึกว่าน่าเสียดายมากๆนะครับมีหลายโอกาสที่ เอ็น อี ซี น่าจะปิดเกมได้แต่ก็ไม่เป็นไรครับโอ๊กมองว่าในทัวร์นาเมนต์นี้ในถ้วยนี้โอ๊กว่าโค้ชก็ให้โอกาสบรรดาดาวรุ่งทีมก็อาจจะไม่ได้เสถียรเหมือนตอนที่ชิงแชมป์ถ้วยสมเด็จพระจักรพรรดิแล้วก็ในการชิงแชมป์ลีกเนาะเพื่อนๆอ่ะก็ประมาณนี้นะครับแต่ว่าเจาะลึกผลงานของเพียวในคู่ เอ็น อี ซี เนี่ยเพียวก็ยังคงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเพื่อนๆการทำไปสิบเจ็ดแต้มเนี่ยโอ๊กถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับสำหรับหนูเพียวชฎาพรคงยศของเราเนาะทีนี้เราไปดูในเรื่องของวอลเลย์บอลเกาหลีกันสักนิดนึงครับแน่นอนว่าเกมเมื่อวานเนี่ยคู่สุดท้ายก็แข่งขันกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไอ บี เค ครับส่งท้ายสวยๆครับด้วยการชนะทางด้านของเลสพาร์คไปนะครับสามต่อศูนย์เซตครับเพื่อนๆอ่ะตารางคะแนนสรุปในรอบแรกก็ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆเนาะฮุนไดก็จบที่แปดสิบแต้มนะครับรับถ้วยแชมป์ในรอบแรกกันไปฮึงกุ๊กเจ็ดสิบเก้าครับรองลงมาที่เลสพาร์คหกสิบเอ็ด จี เอส Caltex ห้าสิบเอ็ดครับ ไอ บี เค ห้าสิบเอ็ดแล้วก็ Hi-Pass สามสิบเก้า เอ ไอ Paper สิบเจ็ด แต้มนะครับอ่ะส่วนในเรื่องของนักกีฬาไทยครับใครจะเซ็นต่อหรือไม่เซ็นต่ออย่างไรเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆอ่ะก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับลีกเกาหลีในรอบแรกจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนในรอบต่อไปจะเป็นการแข่งขันกันระหว่างฮึงกุ๊กกับเลสปาร์คนะครับใครชนะจะไปเจอกับฮุนไดเนาะรอบรองเนี่ยแข่งกันสองในสามส่วนรอบชิงครับแข่งกันสามในห้านะครับเพื่อนๆเดี๋ยวใกล้ๆแอดจะมาอัปเดตตารางอีกครั้งหนึ่งจริงๆอัปเดตไปแล้วแหละครับแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใกล้ๆมาอัปเดตอีกทีเพื่อนๆจะได้ไม่ลืมกันนะครับเดี๋ยวโอเกอร์คอยเตือนอีกรอบเนาะใกล้ๆอีกทีนะครับอ่ะและเรื่องราวทั้งหมดก็ประมาณนี้ครับข่าวสารข้อมูลที่โอ๊คนำมาฝากเพื่อนๆนะครับคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบาย